ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัว
ครัวคุณ
ครัวคุณต๋
คุณต๋
ต๋อย
อยครับ
อยครับ ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ มาร่วมรายการกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มีเรื่องราวดีๆ มาให้ท่านเรื่องราวที่สุดยอดเลย
ครับ
แต่ที่แน่ๆวันนี้คือวันสุดท้ายแล้ว
ครับ
ครับ
นะของครัวคุณต๋อย
ยกทัพ
ยก
ครับวันนี้วันสุดท้ายครับเราจะไม่เอาอะไรกลับครับเจอกันที่เซ็นทรัลพระราม2ลานลิฟต์แก้วชั้น1ครับ
ไม่
บอกเลยว่าไปจับจ่ายใช้สอยกันให้เต็มที่
เพราะเราไม่เอากลับ
ไม่เอากลับของหวานของคาวนะเยอะแยะมากมายอาหารไทยเหนือใต้ออกตกมาหมด
มีหมด ขนมอีก
แล้วที่สำคัญครัวคุณต๋อย Selected นี่
ใช่
โห
ครับ
ไปกันได้เลยนะฮะวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วที่เราจะจัดงานกันที่เซ็นทรัลพระราม2แห่งนี้ยังไงก็ตามขอบคุณท่านพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะครับ
ขนม ครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณเซ็นทรัลพระราม2ขอบคุณจริงๆที่ให้ใจกับเราเราดีใจจริงๆนะฮะมีความสุขมากมาจัดงานที่นี่ เราเป็นความสุขมากและหวังว่าท่านก็จะมีความสุขเรายืนยันนะครับว่าครัวคุณต๋อยต้องอร่อย
อร่อย
อร่อย
และเราอร่อยจริงๆครับเราคัดสรรสิ่งดีที่สุดมาให้กับท่านและนี่คือวันสุดท้ายที่นี่เดี๋ยวจะที่ไหนต่อไปเดี๋ยวว่ากัน
ครับ
ว่ากัน
ครับ
ครับ
วันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับมาที่เซ็นทรัลพระราม2นะครับคุณผู้ชมจริงๆแล้วขอบคุณทุกความรักความเมตตา
ใช่ ใช่
นะครับที่ทุกคนมอบให้กับพวกเราหนูนะครับ อาจจะเป็นฟันเฟืองตัวเล็กๆที่อยู่ในรายการนี้นะครับและหนูเป็นหนึ่งในพิธีกรในรายการนี้ถ้าเกิด ข้ออะไรผิดพลาดอาจจะไม่ถูกใจท่านทั้งหมดหรอกครับนะฮะทุกเรื่องทุกราวนะครับ
ครับ
หนูขอทุกอย่างยกให้อาหมดเลย
ใช่
ว่าอาไปเลย
ตอนแรกก็พูดดีอยู่
ไม่
ตอนแรกก็ฟันเฟืองตัวเล็กๆอะไรนึกว่าจะรับผิดชอบ
หนูไม่เคยพูดหรอกครับอาว่าหนูรับผิดชอบไม่
โอ้โห โอ้แต่ความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่เนี่ยนะครับเราทำงานเราก็รู้ว่าต้องมีเรื่องนี้เกิดขึ้นบ้างถ้ามุดมันมีอะไรต้องขอโทษกราบขอโทษ
ใช่ครับ
ขอโทษด้วย
ขอโทษจริงๆ
จริงๆนะครับ
นะครับ
ครับกราบขอโทษครับ
แล้วทั้งหมดถ้าเกิดว่าเป็นความดีความชอบอะไรขอเลยนะครับขอเลยให้ยกให้ผม
ยกให้หนูเลย
ให้ผมครับให้ผม
ให้หนูดีกว่า
คือถ้าเป็นความดีความชอบยกให้ผมครับ
หนูเป็นคนคิดครับคุณผู้ชมเชื่อหนู
ไม่ให้ผมก็ได้โอเคให้ผมเนี่ยแหละ
จะให้หนูสิ
วันสุดท้ายแล้วครับไปกันเถอะครับแต่ที่แน่ๆวันนี้ท่านดูรายการเราอยู่ท่านครับท่านชอบน้ำสลัดอะไรที่สุดนะอันนึงที่ผมบอกเลยสำหรับตัวผมเองชอบที่สุดคือ Thousand Island ไม่มีอะไรที่ผมจะชอบมากกว่า Thousand Island แต่เวลาเราไปกินทุกๆครั้งแล้วก็ถามว่าเราจะใช้ dressing อะไรผมก็จะบอกเขาว่า Thousand Island แล้วมันทำยังไง
อืม อืม
นี่เป็นครั้งแรกที่ผมจะบอกท่านออกอากาศออกทีวีจริงๆแล้ว Thousand Island มันไม่ได้ทำยากเย็นอะไรเลย
ใช่
ทำเถอะแล้วมันอร่อยมากลูกหลานตัวท่านเองกินก็จะมีความสุขที่บ้านนี่คือการทำน้ำสลัดที่เรียกว่า
ครับ
Thousand Island ครับ
ส่วนผสมนะครับมีมายองเนสนะครับครึ่งถ้วยนะครับซอสมะเขือเทศนะครับ2ช้อนโต๊ะแตงกวาดองแบบหวานนะครับสับ2ช้อนโต๊ะนะครับหอมแดงหรือว่าหอมใหญ่สับนะครับ2ช้อนชา กระเทียมสับนะครับ 1/4 ช้อนชา น้ำส้มสายชูหมักนะครับ1ช้อนชา เกลือโคเชอร์นะครับ1/8 ช้อนชา คือเกลือนี้มันก็คือเกลือทะเลครับเอามาบดหยาบ
ใช่
นะครับแล้วก็ซอสทาบาสโกนะครับเป็นแบบซอสพริกนะครับซอสทาบาสโก 2-3 หยดครับแล้วก็พริกไทยดำป่นนะครับเป็นแบบใหม่ๆเลย1/8 ช้อนชา อันนี้คือส่วนผสมนะครับวิธีทำง่ายมาก
ไม่ได้ยากเลย
ไม่ใช้ความร้อนด้วย
จำตรงนี้ให้ได้ก่อน
ใช่
เอาทั้งหมดมา
เอาทั้งหมดมาผสมกันเลยครับ
ใช่
ใส่ทั้งหมดผสมเข้าไป
นี่ดูตัวอย่างเลยนี่
นี่คุณโกเอาซอสมะเขือเทศใส่ผสมเข้าไปแล้ว
เห็นไหมฮะแล้วพอใส่ซอสมะเขือเทศเสร็จก็จะตามด้วยแตงกวาดอง
แตงกวาดอง
ท่านผู้ชมดูสิคุณเชิญต่อเลยครับ
เนี่ยง่ายๆเลย ก็เอาทุกอย่างนะครับผสมลงในชามผสมนะครับแล้วก็คนทั้งหมดนะครับที่ส่วนผสมที่เราบอกไปเนี่ย
มาผสม
คนเนี่ยมันเข้ากันเลยนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ชิมรสชาตินะครับให้รสมันออกแบบเปรี้ยวเค็มแล้วก็อมหวานเล็กน้อย
ใช่
น้ำสลัดจะมีลักษณะข้นนะครับแล้วก็จะมีสีส้มอ่อนของซอสมะเขือเทศแล้วก็ทาบาสโกนะครับ
ใช่
ทีนี้พอเราทำได้เสร็จปุ๊บเรียบร้อยเราทำยังไงครับ วิธีเก็บน้ำสลัดนะครับให้ใส่ในขวดโหลหรือใส่ในภาชนะปิดสนิทนะครับใส่ในตู้เย็นช่องธรรมดานะฮะเก็บไว้ได้นาน 3-5 วัน
ครับ
ทีนี้เรามากินกับอะไรครับใช้ทานคู่กับสลัดหรือว่าจะใช้ทานคู่กับแบบแซนด์วิชหรือใช้ทานคู่กับแฮมเบอร์เกอร์หรือพิซซ่าก็ได้
ได้หมด
นี่แบบคุณโก้กำลังทำอยู่
นี่ครับ
นี่คือเทาซันไอแลนด์ที่เราเอามาฝากกันนะครับ
เนี่ยจริงๆท่านผู้ชมเวลาที่ท่านไปร้านเด่นดังขนาดไหนนะครับ <laughs> เขาจะทำสลัดอะไรก็ตามถ้าเกิดว่ามันคำว่าน้ำสลัดแบบ Thousand Island ทำแบบนี้เอง
ใช่ใช่ใช่แบบนี้เลย
ทำแบบนี้นี่เองและใครจะทำอร่อยไม่อร่อยก็ขึ้นอยู่ที่คุณอ้อบอกเมื่อสักครู่ว่าเปรี้ยวนำตามด้วยเค็มและหวานนิด
ใช่ครับเปรี้ยวนำ
นะต้องให้มันเป็นอย่างนั้นรสมันอย่างนั้นแต่นี่เอ๊ะแล้วถ้าเกิดมันไม่เปรี้ยวจะทำยังไงท่านก็ดูว่าส่วนผสมทั้งหมดของท่านเมื่อสักครู่นี้ใส่อะไรลงไปที่มันจะทำให้มันเปรี้ยวขึ้นมาหน่อยก็อย่างแน่ๆก็คือแตงกวาดองเงี้ย
ใช่ครับ ใช่ใช่ แตงกวาดองเงี้ยมันก็เพิ่มได้
ผิดอานะผิดละ
ฮะ
อาอย่าไปแนะนำอะไรที่มันผิดๆให้
โอ้ขอโทษ
ถ้าอยากจะได้เปรี้ยวมากขึ้นกว่าเดิม
ครับครับ
ทำไง
เก็บไว้สักเดือนหนึ่งให้มันบูด
<laughs> มันกินไม่ได้เดี๋ยวจะบ้าเหรอ
ก็ใครจะกินล่ะ
เนี่ย
นี่ใส่พริกไทย
แล้วตอนแรกที่เมื่อกี้เขาพูดเขาบอกว่าให้ใส่พริกไทยลงไปเลย
ก็
มันก็ไม่ใส่เสร็จแล้วมาใส่ทีหลังแต่ก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากนะ
เดี๋ยวใส่อาเชื่อหนูสิ
ใช่ไม่เสียหาย
ครับไม่ได้เสียหายเพียงแต่ว่าแค่ดัดจริตรู้ดีเท่านั้นเองนะ
นี่ไง
<laughs>
ครับก็ไม่ได้เสีย
อาก็หนูเป็นคนทำอะครับ
ทีนี้ถ้าในการใส่พริกไทยลงไปทีหลังนะครับคืออัตราส่วนของความหอมเนี่ยมันจะลดลงไปประมาณ
แต่มันก็หอมดีนะ อุ๊ย
1.7 GDP
โอ้โห
ของระดับประเทศ
นี่นะ7 GDP วันนี้วันสุดท้ายแล้วครับของครัวคุณต๋อย
<laughs> ยกครับเจอกันที่เซ็นทรัลพระราม
ยกทัพ
2นะครับลานลิฟต์แก้วชั้น 1ครับร้านต่างๆของเราวันนี้ก็โหเต็มที่แล้วนี่ช่วงบ่ายด้วยไม่เอาอะไรกลับมาเลยครับ
เอากลับไหม ครับเราไม่มีอะไรกลับเนี่ยท่านผู้ชมทำออกมา
นี่
เราก็ผักจิ้มมะเขือเทศมะเขือเทศ
เสร็จแล้ว มันจะเป็นอย่างนี้มันจะเป็นอย่างนี้จริงๆผมจะลองให้ดูเลยว่ามันเป็นไง ทำเองไม่กินมันก็จะหาว่างนงี้
ใช่
ใช่ครับ
นี่ผมทำให้ดูเลย อร่อย แสดงว่าสูตรนี้ใช้ได้อร่อยเลย
ฝีมือหนูอ่ะฝีมือหนู
จริงๆ
อ่ะไม่เอากระดาษจากพี่เอากระดาษจากหนู
เอ้ย
ทำไมอารักลำเอียงอาต้องใช้กระดาษผมอ่ะ
ไม่ต้องเช็ดเลยกันแล้วกัน
<laughs>
ลองไปทำดูนะมันจะได้ความอร่อยแต่วันนี้บอกครั้งสุดท้ายแล้วเจอกันนะครับ
ครับ
เซ็นทรัลพระราม2ลานลิฟต์แก้วชั้น
ครับ
1วันสุดท้ายครัวคุณต๋อยยกทัพ
วันสุดท้ายครับ จ้ะ
พักตรงนี้สักครู่พบสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ โตเกียวไส้ครีมไข่เค็มครับ
ครับ
ของใหม่ที่กำลังจะมาแรงมากๆ
ไส้อร่อยเนียนปากมากเลย
เนื้อครีมเขานิ่มนวลแล้วก็แป้งนี่นะกรอบข้างนอกนิดเดียวแต่ข้างในนี่นุ่ม
กรอบนอกนุ่มในแบบชัดเจนเลยครับ
ไม่ต้องแล้วเจ ครัวคุณต๋อย